สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ คลิปนี้มาดูน้องแมวคำพันธุ์ดูนกค่ะ FC ค่ะ มีใครเอ่ย น้องหมีทอง คุณแม่ทองเทา น้องเสือทอง พี่ทองสี่พันค่ะนี่ค่ะ กำลังดูนกอยู่ข้างหน้าต่าง ดูนก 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 น้องหมีไปแล้วค่ะ เหลือสามตัวค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะ FC ค่ะพบกับคำพันธุ์ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ